ยก็จะขนมาลมาแล้มาแล้วโอโอันนี่แหละเลนนะฮือละหวยอดตีจ้าวเมลีกาจาทกกวิชอลีมังไงแม่ลีนิวส์ฮาวิลี่ซมากะกุตุลี่ปอ่าก็เตปอเลยลนิวส์ก็ย่เลตปอ ฮัตส์อกก์ูเวลีฮอกก์เอติฮูกาก็ลติปอแลลีอาะชมากกเลเชมากกเลเชมากกูอตีกูเวลีเชมากกูอกอตีกูเพื่อกแลเลติปอลแลกะตอแล้แต่เวน่าลีคือว่าจานอออสาวิออฟุตีเวลีอฟอตีเวจีแมเไลีออตีจ้าเชเวลีอย่าพิ่งะฮยอะอาอวิอนี้จุดาลีอตีจ้าเชเวลี ฮัลโหลจ่าแม่วิจัยแม่ญิเสลนี่ไงไงไงปี้เล่อปี้อ๋อญิเล่พั่วแล้วพุดติจ๊ะเว่เล่จ๊ะน้ออกึเล่เล่อย่าพั่วอพุดติละปัฉอเล่ลาบื้อจ๋าบิแม่เด๋น้อจะเป๋าเมียวลาเว่เล่อ่าจะเป๋าเมียวลาเว่เล่จะเป๋าแม่กะจ้อแม่ลี่โยหื้อมาเล่ติเก่าหุ่ยแม่วิจิเล่ติเก่าโกเฮ่จิเล่โกเฮ่เล่โกเฮ่เล่ ယူလေကိုဟေချာဂျပန်မျိုးလာပဲလေခိုယိုဟကအဖူကတေလာပဲနီနီစေနီစေဂျပာဂျပာမေလီချလျာယန်ယောခပါချက်တေကဂျပန်မျိုးဝိချဂျပာလီအဖူတေလာနီစေလီဂျပကအဖူတီပုလောမေလေယောအဖူတီချေဝေလီပေတက်မေရပဟရေယာကာယာတေကပူအလီအဖူတီချေဝေလီအဖူတီဝေ งะเองะป uh э ah ีเลยงพ่อนีมาวิ่งนีเลี้ยัอเลยเลี้ยติจ้าช่ไมเลี่ยจ้าตีกเฉพะกอนยหเสฉพะ엎ติปุ๊กติปอเลยเลี้ย엎ปอไปเลยอ้าลุเมจ้าเมจอาจ้าละแม่ตีกลกเลี้ยผุดช้อนยอท่าเลยก็จ้าก็มจ้าไปเลยก็ุตีก็เลีุชนี้ลี้ยเชมกวต 阿內米麗係個牛食個邊個咧잖아你內味食的怕個係拉尾麗係個拉斜著仲叫咩叫的個天嘛睇波個嘛返咩料譜啲尾譜巴各位著卡咧嘛著個阿菲蒂都阿菲蒂都沒了咧借抹個蒂都盧拉斜乎拉尾得波連巴克拉又著咩咧 ชื่อจะเม่งง่าชออลลลลีบักกันลอยู่ที่เมล็กที่ป๋อแลลี่เขเลอ๊ฟฟตอ้าลลลลี่ที่ปอแหล่อยู่ละเลยค่มาขอเลยลีอดีตไดนะเธอกอ๊ฟฟูก้ปอเวลีอ๊ฟฟปอเวลีอ๊ฟฟปอเชียวแมลี่ทปอแลอ๊ฟฟูขอปอวียโย่ลีอ้าลลอ๊อูจะก้ก้จัดักกับผมมาจังไงเม่ลี่โอ้เตเตลกวัวเงาหัวหูยาช่อ อาขอจะทำให้กูอภิษฐ์จะจามาตีเจากกูามาเลี้ยวท่าที่จุย่ยแล้วกวูอยากให้ช่วเบื้องหน้าเวอร์อย,ยากจอโอ้เรื่อยอภิษฐ์ตีเจากก้าเวอร์เลยค่ะเท่ากันเรี่ยวันนี้ก็จะมาสาธิตกันตามข้าวปุ๊ลาหูนะคะตอนนี้ก็อาแม่คั่วางาเสร็จแล้วแล้วก็ เอางามาตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็นึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็เอามาตำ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 ให้ละเอียดนะคะวันนี้มีคนญี่ปุ่นมาช่วยตำด้วยตำได้แล้วได้ที่แล้วละเอียดแล้วก็ออกมานะคะแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ทําเป็นกลมๆแบนๆนะคะอัฟฟุปโปเชลแม่เรียกได้พอแล้วอัฟฟุปโปเชลแมลิ่งจากาวิชโชจาราแม่เรียกอัฟฟุปโปเชลแม่ลิ่งอัฟฟุปปอลาโกแล เงยทก็เลยยายทากอเตีย <irgendw> ต <carbono S 2> ิดีเปียละกก็เลยไหวใจเม่รีใจเวนะเลยย้ายทากอเลียปูกจากะฮาเลจ้าเลยไมปอบผู้แมูปอบแล้วก็เลยเรยมีก็จะเวอูนั่เลีอยูปอจ้าเวลเนียนนีเสรีอูกะเลงเมยเรียมาเรียก็ขอฉันนั่นเตียเวนะต้อยก็เวลีคือมาเฮเล จะนนนาเลนาตัวยังเมีที่้วนเลอพุนะตยวิ่าอพุชจะเี่วเมลี่อพุชจะเี่วเรีอพุชจะเี่วเมลี่ยัเชาอ่คนยิมเผื่เล่วคนยิ้มเผืเล่ยวิ่งยอชอบไปยยกีย่าปอดาเลลอ่อพุชจะวิ่ลิอพุชจะวิ่ลจ้เมโดเมจ้าลเมจ้าลชอา อพุทจ้าวิจาละแม่ตีอันีเลยอพุจาลี้ชลกงคือล่หูยาลีอพุติจ้าวิอพุติเลกาละก็อพุปอเปก็เลยอพุจาเลยมอก็ขอคือเปียก็เลยวุ้บิขอรวยอยู่เลยจละแม่เลีดคลิปเลยจะให้ใหม่จะทด่เห็นแม่ลีดดเวคลิปที่ผมึงกวิลลก็ลยตาลูปิลิงอ่ะเวช่องยูทูบชแนลพ่ออ่ลาหูไวกส์ไทยแลนด์พ่อเลี้ยหลัแล้วเลียอกับปีลาเพชรวิโยเลีต่แล้วเลีอ่ เฟซบุ๊กงไงคือละหุายาเวแฟนเพจเฟซบุ๊กเลยให้ละหุยาพอก็คือละที่เดียเลยเดี๋ยวเขาตีันลเลิกะมือเร,อร <c oughs> ากกนเลยจะคาเตีเลอฝุ่ตีจับแน่ลีเตียเลเจ้าเ,เม่ดอมเม่ปี่ออกบูจ <c oughs> า<ห> ไม่มีตี้แล้วนี่มีได้เนี่ยขอไปกอง